ทับห่างทับห่างก่อนทับห่างก่อน
หน้า
เดินมา
มุ่งมาหาเราอยู่
เดินมาเดินมาเดินมาลุกลุกลุกเสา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 เนี่ยห้าสี่สามสองหนึ่งเสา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 กลับกลับน็อตเลยกลับน็อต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 มากลับน็อตมากลับน็อตมากลับน็อตมาเดินน็อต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 เก็บเอาเขาไว้ออกเก็บเอาเขาไว้ออกรอกินเด็กไม่ตา เดินขึ้นน็อตมาเดินขึ้นน็อตมาเดินขึ้นน็อตมา
เยอะมันอยู่เยอะมันน็อต
เคเคขึ้นน็อตมาก่อนอาหารขึ้นน็อตเวสอาหารขึ้นน็อตเวสอาหารขึ้นน็อตเวสเดินมาเดินมาเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาเดินขึ้นน็อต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 มาเดินขึ้นมา
บอมมาบอมมาบอมมา
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมารอรอ counter bomb ในห้าสี่สามสองหนึ่ง counter bomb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 
เกตหลังนะ
สวยสวยรอรับรอรับกลับกลับกลับมาเวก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 รับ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 สวยสวยเดินน็อตเดินน็อตเดินน็อตตรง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 ตรงน็อตตรงตรงน็อตตรงตรงเดินไปเดินไปเดินน็อตตรงไปเดินน็อตตรงไปน็อตตรงไปขอห้าวิห้าวิขึ้นโชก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 โคโชกหน่อยโคโชกหน่อยโคโชกหน่อยพี่พี่ไปไหนแล้วพี่พี่ไปแล้วเหรอเดินโฮโชกโคโชกโคโชก
อยู่กับล่าง
โชกโคโชกโคโชกโคโชกโฮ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 ไปกาวโฮกาวโฮกาวโฮกาวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เฟกก่อนนะบีเคบีเคมีอีใช่ปะ
มีมีมี
เคเคเดี๋ยวพี่เฟกก่อนนะรอนะผมเฟกครับผมเฟกผมเฟก เคเคเครอรอรอรับรับรับหน้าหน่อยรับหน้าหน่อยลุกมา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 เดินมาดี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 มาอีอีนะอีอีนะห้าสี่สามสองหนึ่งตรงช่องตรงช่อง
คือจีคือจีคือจี
ดับดับเลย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 ขึ้นมาขึ้นมาโฮโชกขึ้นมาโฮโชกกลับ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 มาโฮโชก กลับมาโฮโชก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 
ไป
รอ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  รอรอกลับมาโฮโชกสวยสวยปาสวยปา รอรอเคาน์เตอร์เต้นเจ็ดห้าสี่สามสองหนึ่งเคาน์เตอร์มาเคาน์เตอร์มาเคาน์เตอร์มา สวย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 กลับมากลับขึ้นมากลับขึ้นมากลับขึ้นมาโฮชกหน่อยโฮชกหน่อยระวัง bomb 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 ระวังรับ bomb bomb bomb
มาบอมมา
สวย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 โฮโฮชกโฮชกฮิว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 อัพฮิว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 อัพโฮชกโฮชกดับอยู่ไว้นะเกียร์หลักเขาจะมานะเอาหางมาเวทหน่อยเอาหางมาเวทหน่อยเอาหางเฮ้ยขึ้นน็อตมา
เฮ้ย
ขึ้นน็อตมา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 
พี เวท
น็อตมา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 เดินน็อตมาเดินน็อตมาเดินน็อตมาแล้วมันพีซีเขาเอาก่อนวะไอ้เหี้ย
ไม่รู้อ่ะ
โหโหโห
วันน่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร รอแล้วรอรออาหารขึ้นน้อยไว้อาหารขึ้นน้อยไว้พี่จับจับแทงจับแทงเขาได้ปะเขาโลแทงนั้นในห้าสี่สามสองหนึ่งเขาโลแทงเขาโลแทงกลับมากลับมากลับมา ขึ้นน้อยมาเดิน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 ขึ้นน้อยมา เดินมาเดินน้อยมา รีรีโคดาไปรีโคดาไปเดินน้อยมาเดินน้อยมา ลุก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 แต่เฟกน้อยก่อนเฟกน้อยเฟกน้อยเฟกน้อย เคเคเขาตรงตรงตรงแข็งแข็งห้าสี่สามสองหนึ่งตรงหัวแข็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 ง สวยสวยกลับมากลับมาเท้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 าบอมอยู่น็อตบอมอยู่น็อตลงมาเซาอีเซาอีเซาอีระวังบอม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 กลับมาเท้า
บอมซ้ายบอมซ้ายบอมเวทบอมเวท
รับรับรับ
พี เอส ซีเข้าตูดมัน พี เอส ซีเข้าตูดมันเอ็นเกตไปแล้ว
เสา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 เดินเสามาเดินมาลุกเวทลุกเวทลุกเวทนะห้าสี่สามสองหนึ่งเวทพี่แคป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 ไหนไหนไหนเดินเสามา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 ก่อนเดินเสามาก่อนเดินเสามาก่อนเขารอเขามองเขามองเขามองรอรับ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 ระวังตะชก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 รับต้องชกรับต้องชกรับต้องชกรับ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 ลงมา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  ลงมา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 เคเดินกลับมาเดินกลับมาฮิวฮิวอัพเดินกลับมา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 เดินมาเดินมาเดินขึ้นมาขึ้นมาเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาเดินขึ้นมารอรอรอรับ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 อินอินห้าสี่สามสองหนึ่งอินอินไปแค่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 สวยสวยสวยกลับกลับมากลับมากลับกลับมาลงชกลงชกลงชกมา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 ลงชกลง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 มาลงมาลงมาเดินมาเดินมาเดิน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 เขาตามไหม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 
ไม่ตามไม่ตาม
โอเคเดินกลับชกมากลับชกมากลับที่ชก
ลุก
ลุกลุก
โอเคโอเคโอเคระวังระวังอย่าอย่าอย่าขึ้นอย่าเพิ่ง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 ขึ้นอย่าอย่าระวังระวังเขาตั้งชกแทงแทงบล็อกอินก่อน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 แทงบล็อกอินแค่แทงนะแค่แทงนะแค่แทงนะมาขึ้นมาขึ้นมาแล้วหางขึ้นอีทหางขึ้นอีทขึ้นมาแล้วหางขึ้นอีทเลยขึ้นมาแล้วหางขึ้นอีทเลยขึ้นมาแล้วหางขึ้นอีทเลยรอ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 เขาเต้นเกียรตินะเขาเต้นเขาเต้นเกียรตินะห้าสี่สามสองหนึ่งเขาเต้นเกียรติบิ๊กแคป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 สวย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 มากสวยมาก มาตอนบิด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 มาตอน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 มาดัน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 ถ่ายมัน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 รอรับนะรอรับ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 พี่ถ่ายมัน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 ถ่าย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 มาถ่ายมารอรับรอรับอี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 ไปอีไปนะห้าสี่สามสองหนึ่งอีไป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 สวยสวยนะถ่ายเลยเชียร์เลยเชียร์เลยรีบรีบรีบระวังนะระวังเขาจะกินเกียรตินะแล้วเขาจะเกียรติรับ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 เชียร์เลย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 เขายังเล่นอยู่นะเขายังเล่นอยู่นะรอรอรอ
มีตี้ขึ้น
รอรอขึ้นน็อตมาขึ้นน็อตมาขึ้นน็อตมาถ่ายน็อตมาถ่ายน็อตมารีฟูดารีฟูดารีฟูดาเขารีบแล้วเขารีบแล้วไล่เชียร์เลยไล่เชียร์เลยนี่เจ็ดสามเจ็ดสามเจ็ดสาม
เดมอนแฟง
สามเจ็ดสาม
แพงเดมอนแฟงแพง
เราเริ่มมูกันแล้ว
โอเคเขาพร้อมแล้วถือว่าพร้อมแล้วนะโอทีเลยโอที รอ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  บีเคบีเคดึงแทงมาได้ปะรอนะรอชาโร่แทงนะมองมองมอง ไม่ไม่กลับมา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  บีเคเฟกบีเคเฟกเฟกเฟกขอดีๆนะขอเฟกมาเฟกมาเฟกมาเฟกเฟกเฟก สวยสวยสวยกลับมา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 ลุกโชว์โชว์โชว์เลยห้าสี่สามสองหนึ่งบิ๊กแคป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 ไหนไหนขึ้นมาอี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 
บอมมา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 
มาอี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 ขึ้นมาอีมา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 สามวิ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 ลุกเสาลุกเสาไว้ลุกเสาไว้ลุกเสาลุกเสาไว้ลุกเสาไว้ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาลุกเสาแล้วเอาเสาเสาเสาต้องโชว์เลยห้าสี่สามสองหนึ่งเสาต้องโชว์ต้องโชว์บิ๊กแคปบิ๊กแคปบิ๊กแคปไหนไหนไหนโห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 ก่อนโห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 ก่อน
เป็นเข้ามาเข้ามาเข้า
เฮ้ยมันมันโลบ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 
รับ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 สวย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 ขึ้นน็อตมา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 ขึ้นน็อต มานี่เดินมาเดินฟ้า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 มาเอาแบ็คไลน์เอาแบ็คไลน์เดินฟ้ามาเดินฟ้ามาเดินฟ้ามาลุกลุกลุก
บอมมาบอมมา
เดินกลับมากลับมา
เราเวเราเวเราเว
เอามาเรากลับมาโฮโฮโฮรับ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 ขึ้นไปไปนะห้าสี่สามสองหนึ่งไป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 สวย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 ได้มาเช็คเหยียบเวทมาเหยียบเวทมาเรารับเหยียบเวทมาเรารับเหยียบเวทมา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 เขาจะรีบนะเรารับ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  สวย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 เหยียบเหยียบไปเหยียบเวทมาเหยียบเวทมาเหยียบเวทมาเหมือนเขารีบแล้วนะเขารีบแล้วนะ
รีบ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 
เช็ดเลยเช็ดเลยเช็ดเลย ไอ้เหี้ยเขามังกี้พุทจัดเลยอ่ะเขาแบบ
มังกี้พุท
เออสปิริตปรับพุกดิสปิริตปรับพุกดิ
ดึงแบบดูดิแบบดึง
ดิวดิแบบดึงดิแบบดึง เออดึงมันมาดึงมันมา
ปรับยังปรับยัง เฮ้ยปรับแล้วปรับแล้ว
ดึงมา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 
ถ้าจะดึงให้สัญญาณด้วย
ไม่เห็นเราพิมพ์เลย
ดึงมาดึงมาดึงมาตัวนึงดึงมา
แบบเดียวผมดึงผมดึงปึ๊บ
ยัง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 
มันอยากจีเอมันอยากจีเอ
รอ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  รอรอรอเฮ้ยลูกหัวแข็งหัวแข็งหัวแข็งห้าสี่สามสองหนึ่งหัวแข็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 งเออไอ้ควายเข้ามาทำไม โอ้โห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 อยู่เดินมากดหัวแข็ง
เออจริงที่
เฮ้ยจริงที่ขายตาย
เรียบร้อย
เฮ้ยจริงที่ขาดไปทำไม
ตายแล้ว
แล้วนี่เข้าไปทำไมอ่ะ
เขาเข้าทางโน้นหรือเปล่า
อ้าว
แล้วเปลี่ยนที่เท่าเทียม
เทแทง
ไอ้เหี้ยเถียงกันเฉยมีเดียวเลย
โอ้เหมือนกันอ่ะไอ้ควายเข้ามาทำไมเหมือนกันอ่ะเหี้ย
ไปขอให้
เบ็ดล็อกตบมาได้ปะเบ็ดล็อกเบ็ดล็อกตบมาอันนี้เบ็ดล็อกวะ
เขา
ปูไม่เท่าเอาคมิ
ผมดึงผมดึงผมดึง
ตบแล้วตบแล้ว
ไอ้แกห้าสี่สามไปยัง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 
คิวคิวดับเบิลรถไอคิวดับเบิลรถอ่ะ
กูมาแล้วอาร์ดีเพชรกูมาแล้วเอสเพียส
เฮ้ยเอาเอาทีนี้กลับมา
หน่อยรับทีวี
เดินมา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 ลุกลุกลุกชกชกเลยห้าสี่สามสองชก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 กลับมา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 
ไอ้สัตว์มันไม่ใช่ชาโล
กลับมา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 ก่อนกลับมาก่อน
พี พี เอส กับบังลาย
กลับมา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  อย่าอย่ายืนอย่ายืนติดตรงนั้นยืนเทคโนโลยี
อยู่ในที่ควายโอ้ยมีแต่ควายเหี้ย
ตาย
คือโดนคิดแบบหรืออะไรทำไมไม่พูดอะไรเลยกันนะ
ไปตายตรงไหนโอ้ไปตายข้างหลังนู่น
เดินอีมาเดินอีมา
ทำไมถึงไปตายข้างหลังนู่นเลยมัน
ใช่มันไปตายข้างหลังนู่นไงไม่เห็นใครโดน
โดนเตะไปเหรอ
ไหลแล้วตัวไหล
มันมันมันคิดหนักมันคิดหนักมันมันดันไปไกลมาก
เดินอีมาเดินอีมาเดินอีทิ้งโชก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 เดินอีมา เดินอีมาเดินอีมา รอรอรอมันตามมาไหมมันตามมาไหม ข้างหลังบอกหน่อยข้างหลัง ห่างไปอีกห่างไปอีกห่าง
ยังยังมาอยู่ปากโชกมันอยู่ปากโชก
เนี่ยเดินมาเดินมาเดินมาไม่ถ้าโดนเนี่ยเรียกหน่อยคือข้างหลังไม่เห็นเลย โดนแบบนั้น
คุณต้องการฉีดไหมครับคอนเนอร์แมงโก้
นะ แต่ว่าลงพร้อมเป็นเกียรตินะลงพร้อมกัน
มันกลับมามันไม่ไปตามมาเลยเหรอ
ยืนยืนดูยืนดู
ไม่ยอมพ้นโชคเลยมันไม่ยอมพ้น
เดินมาเดินมา
แต่มันก็แหลมมาอยู่นะ
เดินมาเดิน
แต่มันมีรถมันมีรถมาดูอยู่
เอ้ยมันเริ่มเดิน
คอนเริ่มไปไกลแล้วเด้อ
เดินมาเดินมาเดินอีมาเดินอีมาเดินอีมา รอรออีกไหมอยากเห็นข่าวไม่เห็นข่าวข้างหน้าเลย
พระมา
รอรอเดินอีมาก่อนเดินอีมาก่อนคุณชมเนี่ย
มันพาได้
มามามาจับพัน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 เจ็ดพันห้าสี่สามสองหนึ่งเจ็ดพันเจ็ดพันเจ็ดพันมา ตาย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 สวยสวยสวย โอ้โหกลับมาโฮตรงนี้กลับมาโฮตรงนี้รอรอรอรับรอรับรอรับดีเลยดีกูดาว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  รอรอรอโฮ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  โฮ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  รอแล้วรอแล้วรอ
เอาเอาฮุก
อ๋อมันมันเล่นรองเท้ามิดวอลเกอร์แล้วเอาหอกกับฮาปูนอะไรเงี้ย
อ๋อเนี่ยมันเลยไม่เห็นเฮ้ยรถใครทำอะไรใจเย็นนะใจเย็นใจเย็น
ใส่ยิงหน่อย
อูดี้ดึงมาอูดี้ดึง
นี่ดึงมาขัดแข่งกันเลยแข่งกันดึง
แข่งกันดึงเรารถบังเลยเรารถบัง
หัวกัดก้อน
เอ้ยเหี้ยฮะยาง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 
ยังยังก็ยังมีอยู่
สึกเกียอะไรไปแล้วเนี่ยสึกการดึง
เออ
มองหน้า
มันไม่เดินเข้ามา
พิงเข้าพิงเข้า
เราเจ็ดเราเอาพิมพ์ภาษาจีน
มีเดี๋ยวไม่ทำไงดีหนูเล่นอย่างนี้ไม่ได้ไหม
รอดึงผมเอ้ยมันดึง
มาเดินเว้นมาเดินเว้นมายัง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 
เฮียมัน
ไปฆ่าสแต็กมัน
มีใครมีใครเบ็ดเอ็นเกียร์ให้ได้บ้างอะหัวแข็งไม่ก็หัวอะไรก็ได้ที่มันไม่ตายอะเนี่ยตาเจตาเจไปเบ็ดเอ็นเกียร์ให้หน่อยดิเจเจเจเบ็ดเอ็นเกียร์ให้หน่อยรอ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 นะรอนะรอเอ็นเกียร์ให้ไปหน่อย
เฮ้ยเฮียเต้
เริ่มเริ่มเริ่มชงนะเริ่มชงต้องเกณฑ์นะห้าสี่สามสองหนึ่งบิ๊กแคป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 เดินเข้ามาเดินเข้ามาเดินเข้ามาเข้ามารับเข้ามารับเข้ามารับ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 
มีเกแล้ว
รับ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 เข้ามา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 
มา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 
มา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 เดินมาหยิบเดินมาหยิบเข้ามาหยิบเข้ามาหยิบเข้ามาอยู่หน่อยอยู่หน้าหน่อยอยู่
หน้าหน่อยอยู่หน้าหน่อย
หยิบเข้ามาหยิบเข้ามาลุกลุกสองวิสองวิอินไซด์อินไซด์ห้าสี่สามสองหนึ่งอินไซด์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 อาหารมาด้วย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 เดิน
ฟองเมนเกียร์นะ
เดินเวมาเลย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 ฮัลโหลเดินเวมาเลย
มารับหน้าเลย
เดินเวมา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 เลยข้างหน้าระวังข้างหน้าระวังเดินเวมาเลยระวังบอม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 ฮิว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 อัพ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 เดินมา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 เสาอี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 ห้าสี่สามสองหนึ่งเสาอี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 ค่ะสวยสวยสวยกลับเวมากลับเวมากลับเวมาเดินเวมาก่อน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 
ฉีดไม่ได้
เรารับหน้าเรารับหน้า
เดินเวมาเดินเวมาเดินเวมาเรารับหน้าเดินเวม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 าดีเลยรับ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 หลังเลยรับหลังเลยรับหลังเลย
บอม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 
ฮิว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 หน่อยฮิวหน่อยฮัลโหลฮิวหน่อยเดินเวมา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 โอ้โหนี่โอ้โหนี่เดินตามมานิดนึงเดินมาเดินมาเดินมา
บอมมันโดนบอมมันโดนบอมมันโดนบอมดิฟไปแล้วมันแตกไปแล้ว
เฟี้ยงหน่อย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 มาเดินมาเดินมาเดินมารอรอเดินเข้ามาเดินเข้ามาเดินเข้ามาอีทลงมาอีทลงอีทห้าสี่สามสองหนึ่งมาอีทลงอีทนี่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 สวยสวยขึ้นมามาขึ้นมามารับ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 ขึ้นมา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 ขึ้นรถมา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 ฮัลโหลหาขึ้นน็อตหาขึ้นน็อตอีเฟคูดาวอีเฟคูดาวน็อตอีเฟคูดาวตรงน็อตขึ้นน็อตมาขึ้นน็อตมามงกุฎอยู่น็อตฮัลโหลน็อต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 เนี่ยเออคือตัวเราตรงน็อตเนี่ย โฮแล้ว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 โฮ
พามันตายพามันจะตายพามันตายหนึ่ง
โอเคโอเคเดินมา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 รอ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 เดินใส่เดินใส่มามีรับใช่ไหมมีรับใช่ไหมเดินใส่มารอรับเดินใส่มารอรับเดินเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ขีดเดียวรอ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 ยังยังยังเฟกอันนี้เฟกเดินใส่อีมาเดินใส่อีมาเดินใส่อีมารอเดินใส่อีมาเดินใส่อีมา
แล้วแล้ว
ระวัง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 เดินใส่อีมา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 รอรับรอรับรอรับเดินใส่อีมาอีมาใส่อีมาใส่อีมาใส่อีมาเดินเข้ามารับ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 เคาน์เตอร์ห้าสี่สามสองหนึ่งเคาน์เตอร์มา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 ที่แคบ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 สวยสวยอาหารขึ้นมาอีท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 โอ้โหโหโห
มันไม่พอเรา
เคเคเคเอาหางขึ้นมาอีทรอรอก่อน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 พี่บอลพี่บอลอาหารอาหารขึ้นมาอีทก่อนเก็บหางก่อนเก็บหางก่อนรอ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 โฮรอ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 โฮขอห้าวิขอห้าวิขอห้าวิโฮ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 เดินมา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 รับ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 ยังยังยังลุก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 เวทเวทเวทห้าสี่สามสองหนึ่งเวทดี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 สวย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 กลับที่มากลับเหยียบเลยถ่ายมาถ่ายมาถ่ายมารอรับถ่ายมารอรับถ่ายมาเลยถ่ายมาเลยมันไม่เหลืออะไรแล้วถ่ายมาถ่ายมาถ่ายอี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 
รับด้วยนะรับด้วยนะรับด้วยนะ
รอรับดีๆนะรอคนดีๆนะมันไม่เหลืออะไรแล้วแต่มันยังเกียรได้อยู่รอรอสเปซหน่อยสเปซหน่อยสเปซหน่อยบอลบอลสเปซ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 เรารับแล้วมันจะมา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 แล้วรอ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 นะโหนะรอนะรอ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 ลุกอีนะอีนะอีอีรอรอเวียนเวียนเวียนนะห้าหลังกีเอหลังกีเอหลังกีนะห้าสี่สามสองหนึ่งหลังกีเอแล้วต่อมาต่อมาต่อมาสวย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 ถ่ายทางเวทเนี่ยมันจะตายหมดแล้วเลือดมันรีเฟซไม่ได้แล้วเนี่ย
เออข้ามันเลอร์มันเนี่ยเขาเริ่มมันตาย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 
ไถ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 
เริ่มมัน
ไถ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 
นี่แล้ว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 
เช็ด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 ได้หมดเลยเช็ดได้หมดเลย
นอนเยอะนอนเยอะ
เนี่ยแรดเนี่ยมันเก็บเยอะ
มีแล้วจากคน
นี่คือพาจิวเกอร์ไม่โดนแรด
ได้สตาร์ใช่ปะ
ไอ้เหี้ยอันอนาถ